ถ้าเกิดเห็นหน้าน่าจำกันได้เนาะสำหรับเขาคนนี้ครับณัฐ ณัฐรัฐ โมริส เลอกรองนะครับที่ก็มีผลงานมาหลายเรื่องเหมือนกันแต่ว่าพักหลังวันนี้ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาครับจนล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยก็ได้โพสต์ตัดพ้ออยากออกจากวงการบันเทิงแต่ก็มีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจทำให้ฉุดคิดครับบอกว่าจะอยู่ต่อนะโดยเจ้าตัวเนี่ยก็ได้เผยกับทีมข่าวของเราบอกว่าที่โพสต์ไปเนี่ยไม่ได้คิดอยากลาวงการเพียงแค่ว่าต้องวางแผนเพื่อในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นพร้อมขอบคุณแฟนๆครับที่ก็เข้ามาถามแล้วก็ให้กำลังใจกันส่วนละครตอนนี้ก็รอฉายแล้วก็มีบางเรื่องรอเปิดกล้องแต่ว่าก็ต้องดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งครับ
มีรอฉายอยู่นะมีรอฉายอยู่สองเรื่องแล้วก็ ก็มีคุยคุยอยู่ครับมีคุยคุยอยู่กับถ่าย ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ช่วงนี้มันก็เหมือนอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงอ่ะบางทีแบบพวกงานแบบที่ไปร้องเพลงงานที่แบบต้องรวบรวมเจอคนเนี่ยมันก็มักจะแบบยกอะไรเงี้ยแต่ก็ที่คุยอยู่ก็มีละครอยู่อาจจะน่าจะปลายปีเนี้ยจะเริ่มถ่ายผมเป็นคนคิดบวกนะแต่ผมจะชอบวางแผนสำหรับแบบอะไรที่แย่ที่สุดอะต้องมีเหมือน backup อยู่เสมออะไรเงี้ย แล้วผมว่ามันก็มันก็ปกติของทุกคนนะไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรอยู่มันต้องมีช่วงที่แบบเรากำลังบางทีเราก็จะคิดเอ๊ะถ้าเราไม่ทำตรงนี้เราจะไปทำอะไรอะไรเงี้ยก่อนโควิดผมก็ถ่ายละครทีละแบบสองเรื่องสามเรื่องอะไรเงี้ยแล้วพอโควิดมาปุ๊บมันก็กลายเป็นแบบเหลือแค่แบบกลายเป็นแบบไปถ่ายแบบบ้างไปออกรายการทำรายการนิดหน่อยๆเนี้ยมันซึ่งมันก็แบบเหมือน ไม่ค่อยมีอะไรเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะเราก็อาจจะต้องเริ่มคิดทำอย่างอื่นบ้างแล้วก็คุยกับแม่แม่ก็แบบแม่ก็อยากไปปลูกทุเรียนแต่ว่าปลูกทุเรียนมันต้องไปอยู่จันทร์อะไรเงี้ยเราก็นึกเฮ้ยอย่างนี้เราก็ต้องทิ้งตรงนี้ไปดิเพราะเราก็ต้องเราก็คงต้องไปอยู่ที่นั่นด้วยอะไรเงี้ย ก็แบบเราก็คิดเออก็คิดคิดอยู่อะไรเงี้ยแต่ก็แบบพอก็บังเอิญก็มีเหมือนมีมีน้องคนนึงอะไรส่ง inbox มาว่าแบบเออ เหมือนเขาชอบละครเรามากแล้วเขารอดูอยู่อะไรเงี้ยมันก็แบบเกิดเหมือนแบบเออเหมือนกำลังใจว่าเออมันก็ยังมีคนที่แบบ รอดูผลงานเราแฮะอะไรเงี้ยแล้วแบบพอผมลงปุ๊บก็กลายแบบก็มีคนอีกเยอะเลยที่แบบมาพิมพ์อะไรเงี้ยเราก็เลยเออเออรู้สึกเออก็ก็ เออถ้าเราทำอะไรเราก็อาจจะเราก็อาจจะทำตรงนี้ไป ไปควบคู่กันไปอะไรเงี้ยหรืออะไรยังยังยังคงไม่ไม่ไม่ทิ้งตรงนี้ไปอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีอะไรแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ